คุณผู้ชมคะการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะมีความจำเป็นที่จะต้อง อาศัยความร่วมมือจากหลากหลายฝ่ายร่วมกันนะคะ หลายหน่วยงานและก็หลายสถาบันค่ะ ต้องมีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมรองรับการท่องเที่ยวที่กำลังกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ สถาบันการศึกษาเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ได้มีการบรรจุหลักสูตรมัคคุเทศน์น้อย เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะฝึกวิชาชีพ รวมไปถึงเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุตรดิตถ์เขต1ค่ะ ท่านมงคลรุณธาตุนะคะ รวมไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุคุณพิทักษ์สนประเทศ รวมไปถึงวันนี้นะคะ น้องๆมัคคุเทศน์น้อยอยู่กับเราในรายการด้วย สวัสดีทั้ง4ท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะผอ.เขตคะถามก่อนเลยในเรื่องของหลักสูตรมัคคุเทศน์น้อยมีที่มาที่ไป แล้วก็มีความสำคัญยังไงเราถึงมีการบรรจุหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับก็นำเรียนท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้อง ประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังรายการนี้อยู่ก็ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์นะครับซึ่งมีหน้าที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษานะครับ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นจำเป็นจะต้องมีหลักสูตรเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
หลักสูตรที่เป็นตัวกำหนดก็คือหลักสูตรแกนกลางนะครับและก็ ที่สำคัญที่สุดที่เป็นความเป็นท้องถิ่นก็คือ หลักสูตรสาระ การเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งนั้น
ค่ะ
เราส่งเสริมสนับสนุนให้ทั้ง135โรงเรียนที่เราดูแลรับผิดชอบนั้น มีการจัดทำกลุ่มสาระหลักสูตรท้องถิ่นขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีโรงเรียนต้นแบบที่เป็นโรงเรียน ต้นแบบที่เราจะกำหนดให้ชัดเจนลงไปก็คือโรงเรียนชุมชน คุณภาพชุมชนตำบล 44 โรงเรียนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอเราสนับสนุนนะครับส่งเสริมการจัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นขึ้น ครับทุกโรงเรียนก็ได้ไปกำหนดนะครับ สาระหลักสูตรท้องถิ่นของตัวเองตามบริบทของพื้นที่แต่ละแห่ง
ให้สอดคล้องกับท้องที่ที่แต่ละโรงเรียนอยู่
นะครับ ครับ
ในส่วนของโรงเรียนวัดชุมชนวัดบรมธาตุผอ.คะผอ.พิทักษ์คะในชุมชนเราเนี่ยการที่เรามีการกำหนดหลักสูตรมัคคุเทศน์น้อยที่สอดคล้องกับชุมชนวัดบรมธาตุหลักสูตรนี้มีความสอดคล้องกับชุมชนของเรายังไงบ้างคะ
ครับโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุตั้งอยู่ในวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ เขามีตำนานเล่าว่าก่อนประวัติศาสตร์ก่อนสุโขทัยนะได้สร้างมาหลายพันปีนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง ประชาชนมีความเลื่อมใส ก็โรงเรียนก็ใช้ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาเอามาทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่น แล้วก็มีมัคคุเทศน์น้อยนะที่สามารถแนะนำให้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาในการเรียนรู้อีกประการหนึ่งโรงเรียนอยู่ในโครงการของ บวรออนทัวร์หรือว่าชุมชนคุณธรรมวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งซึ่งมี3ห่วงคือมีหมู่2ตำบลทุ่งยั้งวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแล้วก็โรงเรียนเป็น3ห่วงมีกิจกรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเราทำแผนที่ไว้9ฐานเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญที่อยู่ในตำบลทุ่งยั้งเราเลยจัดมาทำเป็นหลักสูตรมัคคุเทศน์น้อย
ค่ะ การตอบรับของน้องๆ รวมไปถึงความร่วมมือในการที่จะปลูกฝังให้น้องๆ ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับการตอบรับยังไงบ้าง
ได้ตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องมาจากว่านักเรียนส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในชุมชนเขาเห็นมาแต่เด็กเขาก็อยากจะเรียนรู้ว่า
ค่ะ อ่า
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งหรือสถานที่สำคัญรอบๆของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ก็คือน้องๆอินอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเกิดมาน้องๆก็เห็นประวัติศาสตร์ต่างๆ
ใช่ ครับ
แบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถามมาที่น้องๆบ้างดีกว่า เริ่มกันที่แนะนำตัวก่อนค่ะน้องทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปภาวรินทร์ อิ่มเพ็ง ชื่อเล่นน้องปายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัณยากร ศรีสันงาม ชื่อน้องพาวค่ะ
เริ่มกันที่น้องปลายใช่ไหมคะ น้องปลายคะการที่คุณครูเนี่ยเขามีหลักสูตรเกี่ยวกับของมัคคุเทศน์น้อยเข้ามาเนี่ยหนูรู้สึกยังไงบ้างการที่เราได้เรียนวิชาเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองได้อะไรจากหลักสูตรมัคคุเทศน์น้อยบ้างคะ
ได้รับประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถนำไปต่อยอดอาชีพของเราในวัยอนาคตได้ค่ะ
แล้วหนูเองเนี่ยทั้งสองคนเลยได้ลงพื้นที่ได้ลงสนามจริงกันยังได้ลองเชิญนักท่องเที่ยวลองพูดคุยกับนักท่องเที่ยวบ้างหรือยังคะ
ก็ที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คือว่ามาซ้อมนะคะซ้อมให้คุณผู้ชมออกอากาศออกทีวีเลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยอยู่กับน้องๆที่เป็นมัคคุเทศน์น้อยนะคะถ้าวันนี้จะต้องเชิญชวนให้เขามาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ให้น้องๆมัคคุเทศน์น้อยเนี่ยเริ่มที่น้องอีกคนหนึ่งละกันนะคะเชิญชวนหน่อยต้องมาเที่ยวอะไรแล้วก็มาที่อุตรดิตถ์มีอะไรดีบ้าง
มาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีทั้งวัดบรมธาตุทุ่งยั้ง วัดแพร่ศิลาอาสน์
ค่ะถ้าเกิดมาที่ ชุมชนที่น้องเรียนอยู่อะค่ะเราจะแนะนำอะไรเวลาเขาเข้ามาเที่ยวที่ชุมชนแล้ว
จะแนะนำเป็นเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ และ พระวิหารหลวงค่ะ
ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนน้องๆมัคคุเทศน์น้อยทุกคนสามารถที่จะแนะนำได้ ว่าตอนนี้เราควรที่จะไปเที่ยวสถานที่ที่ไหนกันบ้างผอ.เขตคะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับชุมชนต่างๆเขาเรียกว่าความสำเร็จผลสัมฤทธิ์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นที่น่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ เท่าที่สำนักงานเขตเราได้ดำเนินการนะครับ สำหรับโรงเรียนที่เป็นต้นแบบ กลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนั้น มีหลายโรงเรียนในแต่ละอำเภอ
ค่ะ
มีจุดเด่นตามบริบทของตัวเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนวัดพระฝางนะครับที่อยู่ทางอำเภอเมืองที่อยู่ทางฟากทางโน้นก็ มีการ เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเมืองพระฝางนะครับซึ่งเป็นเมืองที่มีความเป็นมาในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ส่วนทางอำเภอทองแสนขันก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพทำ ตีเหล็กจากเหล็กน้ำพีนะครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียนน้ำพีนะครับ ส่วนมาทางในเมืองอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นโรงเรียน วัดอรัญญิกาวาสนี้เป็นการ สอนเพลงมวยท่าเสา
อืม
นะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนนะครับในเรื่องการ
ค่ะ
ลำมวยท่าเสานะครับไปประกอบจังหวะต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ หลายโรงเรียนนะครับที่เป็น ที่พยายามส่งเสริมให้โรงเรียนเหล่านั้นนะครับได้สะท้อนความเป็นตัวตนของชุมชนแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับ
ค่ะ
จนเกิดออกมาเป็นรูปแบบของกลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับ
อ่า
ที่สำคัญคือเราเน้น ตามหลักสูตรคืออยากให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
ทีนี้ความสุขที่เกิดขึ้นนั้นถ้าเขาได้ภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเขา แต่ละท้องถิ่นเขาก็จะ ทำการ อยู่กับชุมชนท้องถิ่นได้อย่างมีความสุข
อ่า
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำกันอยู่แล้วครับครบ
ค่ะให้เริ่มจากน้องเองเนี่ยมีความภาคภูมิใจ
ครับเนี่ย
ในชุมชนของตัวเองท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็อยากที่จะส่งต่ออยากที่จะสื่อสารแล้วก็บอกต่อ
ครับ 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 ครับ
ดึงคนมาเที่ยวชุมชนของตัวเองนั่นเองนะคะผอ.คะเห็นว่าในชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากภาษาไทยที่น้องๆสามารถแนะนำได้แล้วเรามีภาษาถิ่นด้วยและมีการฝึกฝนอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับ ครับ
ครับ ภาษาทุ่งยางเนี่ยเราจะลองทดลองพูดภาษาทุ่งยางภาษาทุ่งยางเนี่ยเป็นภาษา สำเนียงคล้ายๆสุโขทัยนะก็เป็นภาษาเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเรานะเราก็พยายามฝึกให้นักเรียนเนี่ยอย่าลืมภาษาถิ่นนะให้มีการพูดบ้างแล้วก็ได้ฝากไปถึงผู้ปกครองว่าอยู่บ้านก็ขอให้พูดภาษาทุ่งยางบ้างเพื่อจะให้ ไม่ให้สูญหายไปไหนแล้วก็ให้อนุรักษ์เขาไว้ครับ
เป็นภาษาที่มีมนต์เสน่ห์นะคะ ใครที่มาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วก็ไปที่ทุ่งยั้งเนี่ยก็จะสามารถได้ยินภาษาเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะคะ สถานการณ์การท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะดีขึ้น ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมไปถึงการเตรียมความพร้อม รองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยทุกจังหวัดนะคะได้ทำกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้รายการห้องนั่งเล่าของเรานะคะ สัญจรมาที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่า ณตอนนี้เองเนี่ยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีความพร้อมเป็นอย่างมาก ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนที่นี่ มาศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ มาเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็มาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วนะคะ เราทุกคนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ